เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United พรุ่งนี้แล้วนะครับผมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จะทำการคิกออฟกันอย่างเป็นทางการในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ก็ต้องบอกว่าแฟนฟุตบอลหลายๆคนนั้นรอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับหลังจากที่ปิดซีซั่นไปในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็ต้องพักไปถึง สอง เดือนกว่าๆสองเดือนครึ่งเกือบ สาม เดือนด้วยกันนะครับและแล้วพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็กลับมาแล้วนะครับก็จะได้สนุกสนานกันตลอดทั้งซีซั่นรวมไปถึงคอนเทนต์หลักของเราทาง Toon United แห่งนี้ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นธรรมเนียมนะครับผมที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยพอกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนั้นทางฝั่งของบ่อนพนันถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษนั้นก็จะมีการออกดัชนีนะครับเรื่องของกุนซือที่จะถูกไล่ออกนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คเรตติ้งนะครับผมในเรื่องของกุนซือที่จะถูกเด้งนะครับผมในฤดูกาลนี้ว่าณเวลานี้มีใครตนเป็นเต็งหนึ่งแล้วก็เต็งเท่าไหร่มีดัชนีเท่าไหร่กันบ้างนั่นเองนะครับทางด้านของบอลรับพนันถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษนะครับผมก็ได้มีการให้ทางฝั่งของกุนซือคนแรกเลยนะครับที่จะมีโอกาสตกงานสูงนะครับโดยที่เต็งหนึ่งเป็นของเอ็ดดี้ฮาวนะครับผมกุนซือของนิวคาสเซิลโดยที่ดัชนีตอนนี้อยู่ที่เอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกกับหกชิ้นนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นดัชนีที่ค่อนข้างจะสูงเอาการเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นเพราะว่าพวกเขาอาจจะมองเห็นว่านิวคาสเซิลนั้นตอนนี้ก็ยังติดเรื่องของกฎการงงการเงินนะครับไม่สามารถที่จะเสริมทัพใครได้หลากหลายนั่นเองแล้วก็ต้องปล่อยตัวนักเตะออกไปนะครับผมหลังจากที่เมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ยโอเคว่าได้ไปเล่นได้โอกาสไปเล่นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอ่าไม่ใช่ขออภัยครับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็ดีนะครับแต่ว่าทำผลงานไม่ดีแล้วก็ตกรอบแรกมาฤดูกาลก่อนก็ไม่สามารถทำผลงานได้ดีดังนั้นก็มีโอกาสที่เอ็ดดี้ฮาวนั้นจะถูกปลดออกนั่นเองนะครับเต็งสองเป็นเอนโซมาเลสกานะครับผมกุนซือของเชลซีนั่นเองนะครับซึ่งดัชนีอยู่ที่เอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกเจ็ดชิ้นนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเอนโซมาเลสกาเนี่ยจริงๆน่าจะควรจะเป็นเต็งหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับเนื่องจากว่าโอ้ตอนนี้ขุมกำลังของเชลซีนั้นมันล้นเกินไปนั่นเองนะครับโอกาสโอกาสในการบริหารจัดการงานนั้นน่าจะค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะครับสำหรับทางฝั่งของเอนโซมาเลสกาดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเชลซีว่าจะเป็นอย่างไรในฤดูกาลนี้นะครับเต็งสามนะครับเป็นใครไปไม่ได้นั่นคือเอริค เทน ฮากนะครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกขนมแปดชิ้นนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเอริค เทน ฮากแม้ว่าจะถูกเขาเรียกว่าได้รับการต่อสัญญาก็ตามแต่แต่ก็ต้องบอกว่ากุนเก้าอี้กุนซือของเขานั้นยังไม่ปลอดภัยนะครับเนื่องจากว่าณชั่วโมงนี้ หลังจากที่กลุ่มทุน อินิออส นะครับได้มีการเข้ามา บริหารงานนั่นเองนะครับก็ต้องการที่กุนซือได้ได้กุนซือที่ตรงสเปคแล้วก็ให้โอกาสเอริค เทน ฮากอีกหนึ่งฤดูกาลก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าเอริค เทน ฮากนั้นจะสามารถที่จะรักษาเก้าอี้ตัวนี้ไว้ได้หรือไม่นะครับเต็งสี่นะครับเป็นนูโน่ เอสปิริโต ซานโตนะครับผมกุนซือของ Nottingham Forest นะครับเอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกขนมเจ็ดสิบชิ้นนะครับ เต็งห้านะครับผมก็ต้องบอกว่ามีถึง สาม คนด้วยกันนะครับก็มีมาโกซินวากุนซือของฟูลแลมนะครับรัสเซลมาตินนะครับแล้วก็ทางด้านของสตีฟคูเปอร์นะครับกุนซือของเลสเตอร์ซิตี้รัสเซลมาตินเนี่ยก็เป็นกุนซือของเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองนะครับเต็งต่อมานะครับผมเต็งห้าไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เต็งหกที่จริงไม่ใช่เต็งหกครับห้า หก เจ็ดต้องเป็นเต็งแปดนะครับเต็งแปดเป็นโอลิเวอร์การ์ดเนอร์นะครับกุนซือของคริสตัลพาเลซแล้วก็ชอนไดกุนซือของเอเวอร์ตันนะครับเต็งสิบมีสามคนด้วยกันนะครับมีอันอาอันมีอิเลโอล่านะครับกุนซือของบอร์นมัธมีแอนโปสเตโตกูนะครับกุนซือของท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็คีแลนแมคเคนนากุนซือของอ่าอิปสวิชทาวน์ที่เพิ่งจะขึ้นชั้นมานั่นเองนะครับส่วนที่น่าสนใจนะครับก็คืออทางฝั่งของอาร์เนอร์สล็อตนะครับซึ่งเต็งเท่าไหร่นี่ก็ต้องบอกว่าไม่อยากจะนับนะครับผมก็น่าจะเป็นประมาณเต็งสิบหกเต็มสิบเจ็ดด้วยซ้ำไปนะครับเต็งสิบเจ็ดอ่าขออภัยครับเป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดครับผมก็เป็นอาร์เนอร์สล็อตนะครับเอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกยี่สิบห้าชิ้นก็ถือว่าเป็นดัชนีที่ค่อนข้างจะสูงเอาการเลยเลยทีเดียวนะครับเต็งสิบแปดนะครับผมเป็นขออภัยครับเต็งอาร์เนอร์สล็อตนั้นเป็นเต็งสิบหกนะครับเต็งสิบเจ็ดเป็นเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกสามสิบสามชิ้นเต็งสิบแปดเป็นอูไน เอเมรี่นะครับเอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกสี่สิบชิ้นเก่งเต็งสิบเก้าเป็นมิกอ่ามิเกลอาร์เตต้านะครับกุนซือของอาร์เซนอลเต็งอ่าเอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกหกสิบหกชิ้นแล้วก็สุดท้ายนะครับไม่มีกุนซือคนไหนถูกไล่ออกก็คือเอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกห้าร้อยชิ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นดัชนีที่บ่อนรับทันถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษนั้นได้มีการวางเรตติ้งเอาไว้นะครับในเรื่องของกุนซือที่จะถูกชันนั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามารอติดตามพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้ว่าใครจะเป็นกุนซือคนแรกที่โชคร้ายนั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ